สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่อง y o u t u b e ลิงก์ดูบอลครับช่องที่สามารถติดตามบอลสดทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับมีไฮไลฟ์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับก่อนจะไปรับชมฝากกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจวันนี้วันศุกร์ที่16มีนาคมครับจะมีคู่ไหนน่าสนใจ ศึกแรกของวันนี้ครับลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่แรกครับบูแฮมตันพบกับโคเวนซีซิตี้คู่ที่2 m a แมนซิตี้พบกับนิวคาเซิลศึกต่อมาเป็นของลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่แรกครับลูตันทาวพบกับนอตติงแฮมฟอร์เรสคู่ที่2ครฟูลแลมพบกับสเปอร์ศึกต่อมาเป็นของลีกาลาลีกาสเปนโอซาสูนาพบกับเรอัลมาดริดศึกสุดท้ายของวันนี้ครับลีกบุนเดสลีกาคู่แรกไมนอมพบกับโบกุ้ง และคู่สุดท้ายของวันนี้ครับดาหมดตัดพบกับบาเยิร์มิวนิกส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับสามารถติดตามได้ที่ลิงก์ดูบอลได้เลยครับเราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอยากแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจข่าวคราวก็จะมีประมาณนี้ครับใครอยากดูเต็มๆสามารถเข้าไปดูได้ที่ www. บ i n k ดูบอ com หรือแอ like, l i n k d o l kdo ll สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ